สวัสดีค่ะ แก้วนะคะ เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้ แก้วก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะส่งให้คุณแม่นะคะ ตอนเด็กๆ แก้วกับแม่ก็จะสนิทกันมากเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กจนโต มีแม่ที่ไหนก็ต้องมีแก้วที่นั่น จนกระทั่งเข้ามหาลัย จนถึงตอนทำงานตอนนี้ ก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแล้ว เพราะว่าแก้วเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ แต่ว่าตอนนี้ก็มีแบบวิดีโอคอลก็คุยกับแม่บ้าง ก็แม่จะเป็นคนห่วงแก้วมากค่ะ ก็เลยคิดว่าแม่ก็คงเป็นห่วงที่เข้ามาอยู่กรุงเทพคนเดียว อตอนนี้แก้วก็เลย อยากดูแลแม่บ้าง แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แก้วส่งพัสดุจาก KerryExpress ไปแม่ได้รับของแล้วหรือยัง
ได้รับแล้วจ้า
ชอบไหม
ชอบมาก
ลิปสีที่แม่ชอบอ่ะ แก้วส่งไปให้
ชอบมาก
<laughs> สุขสันต์วันแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะรักนะ
รักนะ รักเหมือนกัน จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
บาย
โดยปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้บอกรักแม่เท่าไหร่ ถึงจะสนิทกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังเขินที่จะบอกรักบอกคิดถึงกันอยู่ค่ะ ก็เป็นแบบ พาไปเที่ยวพาไปกินข้าวแทนอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะในวันแม่ปีนี้นะคะ แก้วก็อยากบอกคุณแม่ว่าอยากให้คุณแม่พักผ่อนเยอะๆ ดูแลตัวเอง เพราะว่าตั้งแต่เด็กแก้วเห็นแม่ทำงานหนักมาโดยตลอด แล้วก็เป็นห่วงคุณแม่มากๆนะคะ